นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ รถยนต์ระดับหรู สมรรถนะดี แข็งแกร่งทนทาน ในราคาน่าจับ เหมาะสำหรับผู้นิยมรถยุโรปขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ ที่เป็นได้ทั้งรถประจำตำแหน่งและครอบครัวคุณภาพสูง นั่นก็คือ VOLVO 940 SE ซึ่งมีความเหนือชั้นกว่า 940 เวอร์ชันอื่นๆ ตรงที่ใช้เครื่องยนต์พ่วงเทอร์โบให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ จึงมีอัตราเร่งที่ดีในช่วงทุกความเร็ว แถมออปชั่นต่างๆ ครบครัน มาดูรายละเอียดของ 940 SE กันเลยดีกว่าครับ VOLVO 940 SE รถในตระกูล 9 ไม่ว่าจะเป็น 940 หรือ 960 ได้รับการออกแบบโครงสร้างใหม่หมด ด้วยการพัฒนาขึ้นจากโครงสร้างของตระกูล 7 อย่าง 740 และ 760 แต่ในตระกูล 9 จะออกแบบรูปลักษณะภายนอกให้โค้งมนขึ้น ลดความเป็นสันเหลี่ยมต่างๆ ให้น้อยลง และเพิ่มความภูมิฐานให้มากขึ้น ดูสง่างามและทันสมัยกว่ารถในตระกูล 7 ทั้งหลาย สำหรับโครงสร้างของรถ ก็เพิ่มส่วนที่ยุบตัวและดูดซับแรงกระแทกให้มากขึ้น ไม่เน้นที่ความแข็งแกร่งของตัวถังรถมากนัก ดังนั้นจะเห็นว่าเวลาที่รถ VOLVO ในตระกูล 9 เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ตัวถังของตัวรถจะดูเสียหายมากกว่าในตระกูลที่ผ่านๆมา อย่างตระกูล 2 หรือตระกูล 7 ทั้งนี้ก็เนื่องจากวิศวกรของ VOLVO ได้ออกแบบโครงสร้างของ 940 ให้ยุบตัวได้เมื่อเกิดการชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเป็นการป้องกันห้องโดยสารให้ได้รับความเสียหายน้อยที่สุด นอกจากนั้นใน 940 SE ยังคงโครงสร้างตัวถังแบบ SIPS กับด้านข้างอีกด้วย ซึ่งระบบ SIPS หรือ Side Impact Protection System เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการชนด้านข้างอย่างรุนแรง ลดอันตรายที่อาจจะเกิดกับผู้โดยสารในรถได้ ภายในห้องโดยสารของ VOLVO 940 SE การออกแบบอย่างหรูหราและกว้างขวาง ในสไตล์รถผู้บริหารและรถครอบครัว ซึ่งสามารถจุผู้โดยสารได้ 5 คนสบายๆ แผงหน้าปัดขนาดใหญ่อ่านง่ายชัดเจน แผงคอนโซลกลางเอียงเข้าหาตัวคนขับตามหลักสรีระ จึงสามารถใช้งานปุ่มควบคุมต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้น เบาะนั่งขนาดใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย เบาะนั่งมีทั้งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพดี เย็บด้วยฝีมือที่ประณีตและหุ้มด้วยผ้าสำหรับบางคนที่ไม่ชอบหนังเบาะ เนื้อที่ช่วงขาหรือเลกรูมมีมาให้เหลือเฟือทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนเนื้อที่เฮดรูมในที่นั่งตอนหลังมีมาให้น้อยไปนิด ใน 940 SE จะมีถุงลมนิรภัยมาให้ 1 ตำแหน่งด้านคนขับ VOLVO 940 SE มาพร้อมเครื่องยนต์บล็อก 4 สูบเรียง SOHC 8 วาล์ว พร้อมติดตั้งเทอร์โบแรงดันต่ำ ปริมาณความจุรวม 2,316 ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้าที่รอบต่ำแค่ 4,900 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 230 นิวตันเมตร หรือรอบต่ำเพียง 2,300 รอบต่อนาที จุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้ อยู่ที่อัตราเร่งแซงดีในทุกช่วงความเร็ว ให้แรงบิดสูงในรอบเครื่องต่ำแค่ 2,300 รอบต่อนาทีเท่านั้น ทำให้ขับขี่ใช้งานในเมืองได้คล่องตัว และยังทนทาน ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกมาก สำหรับข้อเสียของ VOLVO 940 SE ก็ยังคงเหมือนเดิม คือ กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากไปนิด แต่ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ในซีรีส์ B230 ด้วยกันเองแล้ว ถือว่าเครื่องบล็อกนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากกว่าไม่น้อย ส่วนอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงเฉลี่ยของ VOLVO 940 SE อยู่ที่ประมาณ 7.8 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับการใช้งานในเมือง แต่ถ้าเป็นการขับเดินทางไกล ตกอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนเรื่องระบบส่งกำลัง ก็มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และออโต้ 4 สปีด ซึ่งถ้าใช้กันดีๆ ก็จะใช้กันจนลืมเลยล่ะครับ